เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไรวะปากก็แห้งตาก็มัวมัวหิวน้ำก็บ่อยน้ำนี่กินหลายขวดแล้วเนี่ย
น้ำต้มรากลำไยกับตะไคร้สูตรโบราณกินวันละ3 รอบรับรองหายชัวร์
ตาบอยมั่วแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ทำไม
เฮียอาจจะต้องตัดขา ตาบอด หรืออาจจะ ไตวายตุ๋ยได้เลยนะครับเฮีย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหเฮียหมูสวัสดีครับ
เออ เฮ้ยสาระเลย หมอบอกว่าเฮียเป็นเบาหวานจริงๆด้วยว่ะ แล้วเป็นระยะเริ่มต้นด้วยนี่ สงสัยข้าจะต้องเข้าคอร์สตัดขาจริงๆแล้ว
เห็นไหมครับเฮีย ผมบอกแล้ว แต่ยังดีนะครับเฮีย เพิ่งเป็นแค่เริ่มต้นน่ะ ยังไงเราก็จะได้ดูแลตัวเองก่อน
ดูแลตัวเองยังไงวะ หมอบอกให้ลดหวานลดมัน ลดเค็มลดทุกอย่างที่ฉันชอบทั้งนั้นเลย และแบบเนี้ยเฮียจะกินอะไรได้วะของอร่อยอร่อยของเฮียทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอ้ย แค่เป็นเบาหวานระยะเริ่มต้นนี่เลยสมุนไพรสูตรใหม่ของตาบอยเทพเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงลดน้ำตาลถ้าไม่ลดนะให้ต้นติงหิบหน้าเลย
เดี๋ยวครับเฮีย ตาบอยเทพเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงอะไรของตาบอยครับเนี่ยมีงานวิจัยรองรับหรือเปล่าครับผมว่าถ้ากินไปมั่วซั่วเนี่ยแทนที่มันจะไปช่วยลดระดับน้ำตาลเนี่ย ผมว่าอวัยวะภายในอ่ะจะทำงานหนักกว่าเดิมเอานะครับเฮีย
ไอ้หนุ่มนี่ วิชาการในนักหนาวะ สมุนไพรข้านี่แต่สูตรโบราณแต่ปู่ย่าตายายนุ้ย
เฮ้ยแต่หมอบอกว่าต้องปรับพฤติกรรมนะไม่ใช่พึ่งแต่ยานะเว้ย
ถูกต้องเลยครับสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคือการคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายครับเฮีย แต่ถ้าเฮียกลัวระดับน้ำตาลในเลือดมันขึ้นลงเร็วอ่ะ ผมมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาแนะนำครับเฮียมีงานวิจัยรองรับว่าช่วยเรื่องนี้ได้จริงๆด้วยนะครับ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอะไรวะเหมือนยาของตาบอยไหม
ไม่เหมือนครับเฮีย เจ็ดสีเจ็ดแสงเนี่ยนี่ครับเฮีย นี่ครับ
อะไร
เลอาเวลครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดครับเฮียแถมมีงานวิจัยรองรับด้วยนะครับเฮียแล้วส่วนผสมเนี่ยจากธรรมชาติล้วนๆเลยครับ
<laughs> โฆษณาชวนเชื่อไปหนุ่มจะไปสู้สมุนไพรข้าได้ยังไงวะ นี่ภูมิปัญญาชาวบ้านนะสุดเด็ดเคล็ดลับยาผีบอกมีทั้งยาปักกิ่งว่านหางจระเข้อะไรอีกวะเยอะแยะกูจำไม่ได้วะ แต่รวมแล้วดีแน่นอน
ตาบอยครับเลอาเวลเนี่ยไม่ได้เป็นสมุนไพรเป็นก้อนๆแบบของตาบอยนะครับแต่เป็นสารสกัดเข้มข้นครับเฮียสามารถทานแล้วเห็นผลภายใน1 ชั่วโมงครับ หรือว่าเฮียจะลองทานก่อนมื้ออาหารก็ได้ครับ หรือว่าเฮียถ้ารู้สึกว่าน้ำตาลในเลือดมันจะขึ้นเนี่ยสามารถตรวจหลังทานเป็น1 ชั่วโมงได้เลยครับ
กินไปแค่1 ชั่วโมงรู้ผลเลยเหรอวะ เอออย่างนี้เฮียก็กินขนมหวานได้ดิ
ไม่ใช่แบบนั้นครับเฮีย ไอ้เจ้า RHEA WELL เนี่ย ถึงแม้จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้เร็วอะแต่ไม่ได้หมายความว่าเฮียจะกลับไปกินขนมหวานแบบไม่ยั้งเหมือนเดิมได้นะครับเฮีย มันเป็นแค่ตัวช่วยเสริมแค่นั้นครับ หัวใจสำคัญจริงๆอะก็อยู่ที่การคุมอาหารและออกกำลังกายเหมือนเดิมแหละครับ ไม่งั้นมันก็เปรียบเสมือนกับเฮีย ตักน้ำออกจากตุ่ม แต่เฮียเปิดก๊อกทิ้งไว้อะครับ ตักออกเท่าไหร่ น้ำมันก็ไม่หมดหรอกครับ
งั้นยาต้มข้าก็1 ชั่วโมงเห็นผมเหมือนกันนะข้าจะกินให้ดู
เฮ้ย
กินแล้วคล่องคอชื่นใจ
ตะบอยครับ นั่นมันผลทางจิตวิทยาครับ เฮ้ย เฮียครับ ยังไงการพบหมออ่ะ ก็สำคัญครับเฮีย เราจะได้ตรวจตลอด แล้วก็จะได้ประเมินผล และสามารถปรับยาได้ตลอดด้วยครับ
อืมงั้นเฮียก็ต้องลองเรื่องปรับการกินไว้ แล้วก็ออกกำลังกาย แล้วก็กิน RHEA WELL ไปด้วย ส่วนของตาบอยเนี่ยนะข้าขอคิดดูก่อนเว้ยนะเผื่อไปรดน้ำต้นไม้อาจจะงามก็ได้นะเว้ย
เฮียหมูอย่าไปทำต้นไม้
เฮ้ย
จำไว้ เร็วจำไว้
เด็ด